สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเส้นทาง Channel นะครับ คลิปนี้เราจะไปสอบเหมือนเดิมนะครับที่มอรามหนึ่ง เป็น สอบเช้าวันนี้เก้า เริ่มสอบเก้าโมงครึ่งนะครับ พี โอ แอล สามหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับวันนี้ กระบวนการนิติบัญญัติ เป็นข้อสอบปรนัยนะฮะร้อยข้อ วันนี้ก็อ่านหนังสือมาเต็มที่นะครับ ว่าเอาให้ผ่านนะครับวิชานี้ เช้านี้ก็อากาศสดใสดีนะครับ ครึ้มนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นมันครึ้ม พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้ครึ้มมันจะฝนตกหรือเปล่าไม่รู้ ภาวนาครับขอให้สอบเสร็จแล้วกลับบ้านถึงบ้านฝนค่อยตกนะ เพราะว่าถ้าฝนตกก่อนกลับบ้านแล้ว รถเนี่ยก็อาจจะ <laughs> เละฮะ หรือก็ต้องล้างนะครับ <laughs> ใช้อย่างเดียวไม่ได้ต้องดูแลด้วย เช้านี้เราจะไม่ขึ้นสะพานนะเราจะขับรถข้างล่าง ไปเรื่อยๆนะดู สภาพการจราจรเส้นพระรามเก้าไปด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube เส้นทาง Channel นะครับแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด การอัปเดตคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปผมก็ จะมีแต่อะไรถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะมี อาจจะมีทำ น้ำหมักปลานะฮะปุ๋ย น้ำหมักเกษตรปลาครับไปเอาปลามาจากตลาดนะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ บ้างนะฮะเดี๋ยวจะ แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าจะว่างทำอะไร วันนี้เจอสาวสวยนะมือสวย สาวขี่คิวบิกนะคิวบิกขาวสวย สวยทั้งรถสวยทั้งคน <laughs> แสบไปเรื่อยนะ ช่วงเวลาเร่งด่วน เช้าวันอังคารนะ ถ้าใช่ดีกว่านี้นะครับ เป็นห่วงนะครับ <laughs> ก็หาหมวกกันน็อกมาใส่ด้วยนะครับคุณผู้หญิง เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ลุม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  ไฟแดงแล้วครับท่าน ไฟแดงแล้วนะครับ สงสัยวันนี้จะน่าติดน่าจะติดไฟแดงเกือบทุกไฟแดงอะดูแล้ว เราก็จอดตรงเส้นพอดีนะฮะ ทำตามกฎจราจรนะ ช่องจักรยานยนต์จอดนะเราจะไม่จอดล้ำไปที่เส้นทางม้าลายนะครับถ้าไม่มีที่จอดจริงๆนะ <laughs> ไปแล้วข้างหน้า โอ้สาวคิบิกมาพอดีเลย น่าจะเป็นตามคาดนะฮะถ้าติดไฟแดงหนึ่งแล้วสองสามก็ตามมาเรื่อยๆนะฮะ แน่นอนฮะ <laughs> วันนี้ ติดไฟแดงเป็นว่าเล่นแน่เลย รถก็ถือว่ายังไม่ติดนะครับยังช่วงเช้ายัง หกโมงสี่สิบนะสี่สิบเก้า รถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเลยกว่านี้ไปเจ็ดโมงกว่าเนี่ยรถเริ่มเยอะนะ ขี่รถก็อาจจะลำบากหน่อย เพราะบอดี้รถผมมันใหญ่นะ ถ้าทำรถไฟฟ้าเสร็จการจราจรอาจจะสะดวกสบายกว่านี้นะครับเพราะ พอสร้างรถไฟฟ้าก็จะกั้นถนนเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปเรื่อยนะ แล้วก็บีบ ช่องจราจรเหลือ สองเลนเงี้ยสามเลน ยิ่งเส้นรามคำแหงขาออกนะจะเหลือแค่เลนเดียวนะช่วง จันทร์ถึงศุกร์นะครับช่วงเช้าเงี้ย ทำให้ขับรถลำบากนะ แต่ยังไงก็เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนขับรถด้วยความปลอดภัยนะครับถึงที่ทำงานแล้วกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ ผมก็เช่นกันนะฮะ <laughs> อยู่ในความ ไม่ประมาทนะ ขับขี่รถ ในกรุงเทพนะครับ ปลอดภัยทั้งปลอดภัยทั้งตัวเองและคนอื่นด้วยนะ สามอาสามนะครับ ตูดวี โอ้โหมาผิดช่อง ช่องนี้ตันครับรถบัส โอ้โหไฟเขียวพอดีเลย โชคดีมาก เฮ้ย แดงเหมือนเคยครับ โอ้ย จริงๆเลยวันนี้ แดงทุกไฟแดงเลย อ่า ซี บี ห้าร้อยเองฮะ เออ ไม่ใช่หรือเปล่า หรือ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์หรือเปล่าไม่รู้ครับเมื่อกี้ เราจะติดหรือเปล่าเนาะ เลี้ยวซ้ายไปนะ ช่องจราจรจะเหลือจะบีบเหลือแค่เลนเดียว มันก็จะติดเท่าไหร่ฮะ ยังจอแจอยู่ นิดหน่อย จริงด้วยฮะ เดาไม่ผิดแล้วครับ จราจรจะบีบเหลือแค่หนึ่งเลน ขาเข้าจะเปิดเป็นสามเลนขาออกจะเหลือไว้แค่เลนเดียวนะ ถ้ามาสายกว่านี้จะติดยาวนะ ไฟฟ้า อีกทีเดียวก็จะถึงโรงเรียนแล้วครับ วันนี้ผมต่อวันนี้ผมสอบตึก เค แอล บี นะฮะสามศูนย์หนึ่ง ก็ อย่าลืมมาทักทายกันได้นะ <laughs> ตึกนี้นะฮะ จะมาสอบ ก็ยังเช้าอยู่นะเดี๋ยว จอดรถเสร็จก็เดี๋ยวจะไปหา อะไรบำรุงสมองนิดหน่อยนะ ซื้อแบรนด์สักขวดนะแบรนด์ซุปไก่ แล้วก็ชาสักขวดหนึ่ง แก้ง่วงนะ <laughs>
<laughs>
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน สวัสดีครับ